เจโ o ออโตช็อปสวัสดีค่ะวันนี้มาชมงานติดตั้งฝาปิกระบะ Roller Master สำหรับรถ Isuzu D-Max V-Cross 2024กันค่ะฝาปิกระบะ Roller Master เพิ่มความสวยงามและความสะดวกสบายในการจัดเก็บสัมภาระกันน้ำกันแดกกันฝนติดตั้งง่ายไม่ต้องเจาะตัวรถ บาสไลด์ผลิตจากอลูมิเนียมอย่างดี2ชั้นพร้อมพ่นสีพาวเดอร์โคตกล่องบานสไลด์ผลิตจากสแตนเลสอย่างดีแข็งแรงทนทานไม่เป็นสนิมออกแบบตามหลักอากาศพลาศาสตร์ช่วยลดแรงเสียดทานทำให้ประหยัดน้ำมันนักยิ่งขึ้นมีตัวล็อก2ด้านพร้อมกุญแจล็อกลางลื่นเปิดปิดง่ายสามารถล็อกตามตำแหน่งที่ต้องการได้ มีไฟ LED สองสว่างใต้ฝาปิดกระบะสะดวกสบายในการจัดเก็บสัมภาระแม้อยู่ในที่มืดรับประกันสินค้า1ปีค่ะชุดล็อกฝาท้ายกระบะแบบใช้กุญแจล็อคออปชันเสริมเพื่อเพิ่มความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นใช้งานง่ายเพียงไขกุญแจเพื่อล็อกหรือปลดล็อคฝาท้ายกระบะได้เลยค่ะมาชมการทดสอบระบบระบ,บ,บายน้ำของฝาปิดกระบะกันค่ะ น้ำบนฝาดกระบะจะไหลลงสู่ระบบระบายไปยังรูระบายเดิมของรถและไหลลงพื้นไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำขังในตัวรถค่ะถ้าโรเลอร์ต้องมาสเตอร์ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 0 954759394หรือทั้งช่องทางต่างๆที่ขึ้นไว้ในคลิปได้เลยทางร้านยินดีให้บริการค่ะขอบคุณมากค่ะ